เสียงใครมาทำเสียงดังเนี่ยเกิดไม่พอใจความโกรธนั่นคือสังขารขันธ์ ไอ้ตัวรู้วิญญาณขันธ์ห้าชัดเจนเลยลองไปดูตอนนี้เรายังไม่รู้วิธีการหัดเราต้องเห็นขันธ์ห้าซะก่อนต้องจำหน้าจำตามันได้ถึงจะเห็นความเกิดดับมันได้ขันธ์ไม่ใช่นกแก้วนกทองแล้วเราจะเห็นของจริงเลย ไปทดลองได้เมื่อเห็นของจริงตรงนี้ปั๊บรู้จักขันธ์ต่างๆมันเกิดมันดับตรงมันทำหน้าที่ของมันแล้ว ต่อไปเราก็ไปเจริญสติปัฏฐานสี่ระวังอยู่ปัจจุบัน เจริญสติปัฏฐานสี่เอาญาติโยมฟังแล้วใครกำลังจะตาย คนก่อนจะตายเอาเลยนะมันจะไปใช้ประโยชน์ได้ จะใช้ประโยชน์ยังไง คนกำลังป่วยนอนติดเตียง ถ้านอนปิดติดเตียงอยู่มันจะทุกข์คนเฒ่าคนแก่นะอาตมาไปเยี่ยมเรื่อยผมไปเยี่ยมบ่อยเลยเดือนมากมายหลายครั้ง คนแก่กำลังนอนติดเตียงนอนคิดโอ้ยไปอยู่กับลูกสาวก็เกรงใจลูกเขย ไปอยู่กับลูกชายก็เกรงใจลูกสะใภ้ บางทีก็ทำเสียงดังหน่อยเขาไม่พอใจเราหรือเปล่าบางทีก็ทำนู้นโอ้ยเขาต้องมาเช็ดอุจจาระปัสสาวะทำโอ้ยเมื่อไหร่จะตายสักทีถ้าตายตกนรกเลยนะแบบนี้จิตใจเศร้าหมองแบบนี้ ใช่ไหม ถ้าเราไม่มีที่พึ่งอะไรเลยน้อยใจเขาน้อยใจอะไรบางทีลูกคนนู้นไม่มาเยี่ยมคนนี้มันมีแต่ปรุงแต่งไปหมดมันไปไหนไม่ได้เดินแล้วความคิดมันจะกี่ตลบลองคิดดู วันนี้เมื่อเราปฏิบัติธรรมออกจากนี้ไปเจนาถึงแล้วตายมีศีลแล้ว ระหว่างเสร็จแล้วถ้าไม่ทำอะไรลองภาวนาถ้าไม่ภาวนา